เมืองพนมเปญ เมืองแห่งความมืดมิดหรือเมืองแห่งโอกาส คำถามนี้กำลังกระแทกใจชาวเน็ตหลังจากที่โดม ปกรณ์ ลัมนักร้องและนักแสดงชื่อดังเล่าประสบการณ์การทำงานที่พนมเปญและปอยเปตซึ่งเปิดเผยภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัว เขาบอกว่าเคยเห็นตึกแก๊งสแกมเมอร์ด้วยตาตัวเองแม้แต่ ไวไฟ โรงแรมก็ไม่กล้าต่อเพราะกลัวโดนแฮ็กข้อมูลอาหารก็สั่งจากในโรงแรมเสมอเพราะไม่กล้าเดินออกไปกินข้างนอกกลัวโดนลักพาตัวอีกทั้งเขายังยืนยันว่าเมืองเหล่านี้ถูกขับเคลื่อนด้วยเงินจากพวกแก๊งสแกมเมอร์เป็นหลักการเผยแพร่ข้อมูลนี้ทำให้เขาโดนวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตกัมพูชาอย่างหนักแต่คุณคิดว่าเขากล้าพูดความจริงหรือกำลังโอเวอร์ขยายความจริง แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง ป๊อก กิม เทง โสตถิตานางงามชาวกัมพูชากลับออกมาแฉกลับว่าโดม ปกรณ์ ลัมพยายามจีบเธอด้วยสายตาตอนเจอกันที่สกายบาร์และเธอยังเพิ่มเติมว่าฉันไม่ได้โม้เราเคยร่วมงานกันแต่ฉันจะไม่ลงรูปคู่กับเขาคำพูดนี้ทำให้สถานการณ์เป็นไปอย่างซับซ้อนยิ่งขึ้นคุณเชื่อฝ่ายไหน ล่าสุดโดม ปกรณ์ได้ตอบกลับบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าอยู่ดีๆโดนของขโมยเข้าแล้วกรูและสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกฮาและสนุกอีกอย่างหนึ่งคือแม่นายดังพันก่อนที่โพสต์ข้อความแซวหนุ่มโดมว่าเราเลิกกันนะอีกระหนุยนั่นมันดีกว่าฉันตรงไหนโดมเพเคิลลัมโดมก็ตอบกลับทันทีว่าขอโทษนะเพื่อนวันนั้นกูเมาการสนทนาที่ฮาและน่าสนใจนี้ทำให้แฟนๆติดตามอย่างใกล้ชิดแต่คุณคิดว่าความจริงเป็นอย่างไร การเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเมืองพนมเปญและปอยเปตนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันเปิดโอกาสให้เราสามารถพูดถึงประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยและความเป็นจริงในเมืองเหล่านี้คุณคิดว่าเราควรมองเมืองเหล่านี้ในแง่ด้านบวกหรือลบขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้เราสามารถมีการสนทนาที่เปิดกว้างและเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์